สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับ นี่ก็พามาชม ควายออกลูก ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีไปถึงพ่อแม่พี่น้อง และขอให้พี่น้อง ปลอดโรคปลอดภัย ให้มีแต่ความสุขกันทุกๆท่านนะครับ นี่ครับ กำลังเกิดลูกครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้ เบิ่งภาพสั้นๆไปก่อนนะครับเนอะผมมัน มันสุลหุกมันไม่ได้ตั้งกล้องไว้ครับ อย่างไรผมที่เอากล้องมาตั้งไว้ก่อนครับพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องได้เห็น ภาพ อาทิ นิ่งๆนะครับให้ภาพมันนิ่งแต่ตอนนี้ เป็นภาพสั้นก็ได้ครับ พี่น้องอาทิบ่เคยเห็นหลายๆท่านครับ โอ้โหว่า YouTube เพิ่นที่ให้ลงบ่ครับหรือจังใด นี่นะครับผม เบิ่งกันชัดๆมาเลยครับนะอันนี้เพิ่นมีชื่อว่าแม่นางงามนะครับ แม่นางงามครับพี่น้อง แม่นางงามกำลังตกลูกครับเป็นลูกแม่ม่านครับ ผมซื้อมาเลี้ยง ได้อยู่ประมาณ สิบมื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะสิบสี่เดือน หก เดือนเจ็ดบ่ เดือนยัง เดือนเจ็ดเดือนหก ครับเป็น ซื้อมาวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาเหรอครับ มันมาเกิดมื้อนี้ นะครับเพื่อเป็นการรบกวนครับอย่าฟ้าเสียงดังนะครับให้มันออกลูกตกลูกก่อนครับ ค่อยว่ากัน เธอโทรหาสมิงได้ไหมนะ โทรหาสมิงหน่อย มาลุ้นกันเบิ้งนะครับพี่น้องว่าที่ได้ตัวผู้คือตัวแม่ มาลุ้นกันเบิ้งครับ มารูปเหมือนเบิ่งว่าที่ได้ตัวผู้คือตัวแม่เนาะครับเนาะ เลี้ยงควายบ่พอเดือนครับได้ลูกแล้ว ได้จังว่าพอดี ซื้อหน้าแรงครับเพิ่นบ่มีหญ้าให้ควายกิน ก็เลย ได้จังหวะพอดี นึงถ้าเดินมาเอาเสื้อมาให้หน่อยนะฉันถอดไปเมื่อกี้นี่ ยุงเยอะมากเลย ถือว่าเป็นความโชคดีของผมครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่ซื้อควายมาเลี้ยง ได้บ่พอดุลปานใดครับ ให้ลูกเลย วิ่งออก ยากกว่านี้ผมว่าลูกค่อนข้างที่โตใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ยุงเยอะมาก ยากกว่ายุงอีกเนี่ย ม้วนเดียวพอเว้ย โอ้ลูกตัวใหญ่แค่หนึ่ง ลูกตัวใหญ่แค่ใหญ่มากพุ่นอ่ะ เออขาเนี่ยพุ่นอ่ะ ที่ไว้ดึงช่อยมันบ่นี่ บอกไว้ได้ดึงช่อยได้เจ้า ลูกค่อนข้างที่ใหญ่ครับขาใหญ่ขายาวมากเลยครับแม่พี่น้อง มันมืดเนาะครับเนาะ นี่ก็แจ้งโพด ครับ กล้วยก็มีสามแม่นะครับ ซื้อมา ครับ สามแม่แต่ว่า ประมาณเบิดทุกตัวครับ ตัวนี้แม่ใหญ่ครับนี่ ครับ เพิ่นได้กิน ยังบ่เข้ากันปานใดครับ โอ้ยยังได้ดึงออกอยู่ครับพี่แม่พี่น้องเลย คือใหญ่แท้เนาะคือใหญ่แท้เนาะ ที่ออกง่ายบ่ ตาหมิงว่าจังได ตาหมิง โอ้ มารับชมกันครับ บ่ฮู้ว่า YouTube เพิ่นสิให้ลงบ่คือจั่งใดครับ เดี๋ยวลองอันนี้เบิ่งครับ ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าควายแม่แรกครับ ลูกก็ค่อนข้างที่โตใหญ่มากเลยครับ สังเกตเบื้องขาออกมานี่โอ้ ขาใหญ่เลยครับ ประมาณสามนิ้วครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ้านๆนะครับ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ ที่ไปที่มาคือกันพ่อเพิ่น โอ้ย เดี๋ยวจั่งใดผมที่ขอยุติ คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีหลายๆตอนนะครับ ผมที่ขอปิด เน็ตไว้ก่อน ผมลืมปิดเน็ตครับ สวัสดีไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ